Action! ตรงนี้ฟูจิว่าได้
จัดไปดิทะเล เอาคอกนี้เลยบ่ทะเล หมูกำลังใหญ่เลย
มึงแรงอะไร
เอาคอกนี้ไหมทะเล หมูกำลังโตเลย
เอาเลยดิ ระหว่าง
จัดดิ ไม่มีคนละตัว
เอา
เฮ้ย หมูหาย ใครขโมยหมูกูวะ
เฮ้ย เฮียเต็กเป็นไรอะ หมูเป็นไร
หมูหาย
อ้าว ใครขโมยอะ
ช่วงนี้แย่ หมูก็หาย ไหนจะเศรษฐกิจไม่ดี อาหารก็แพง หมูเป็นโรคอีก โอ้ แล้วช่วงนี้ช็อตอีก
บ่เป็นหยังเฮียเต็ก เรื่องหมูเสียเดี๋ยวไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านก็ได้
โอเค ทางบ่ายนี้ เดี๋ยวส่งเสริมมา ให้เฮียเต็กอะลองคุยกับเขาแหละ เผื่อเขาจะช่วยได้ ส่งเสริมไหมครับ
ใช่ค่ะ
เฮียรออยู่ด้านในเหรอครับ
หมอ ดูหมูผมดิ ผอมก็ผอม อาหารก็ไม่ยอมกิน ผมซื้ออาหารมาเป็นโกดังไม่ยอมกิน โอ้ต้นทุนผมสูง ผมจะทำไงหมอ
เราใช้อาหารทดแทนได้นะคะแบบว่าเราใช้ข้าวมาผสมให้เป็นอาหารทดแทนมันลดต้นทุนด้วยแล้วก็เพิ่มคุณภาพการกินด้วยทำให้หมูมันโตเงี้ยอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็ พวก โรงเรือนก็อาจจะมีชำรุด หนักอยู่ค่ะ ควรจะมีการแบบบำรุงรักษาด้วยนะตรงนี้ เรามีอะไรจะนำเสนอไหม
ค่ะ จากที่เห็นหลักๆตอนนี้เลยนะคะรู้สึกว่าจะเป็นพวกเรื่องการจัดการฟาร์มรู้สึกว่ายังไม่สะอาดพอสมควรเลยอาจจะแบบมันจะทำให้หมูป่วยได้ง่ายแบบเนี้ยค่ะเลยอยากจะให้เน้นเรื่องความสะอาดหน่อยแล้วก็วัคซีนนะคะอยากจะแนะนำให้ทำวัคซีนตามโปรแกรมเลย จริงๆอะค่ะแล้วก็น้ำอาหารอยากจะให้สะอาดกว่านี้ด้วยหลักๆนะคะที่เห็นตอนนี้ก็คือรู้สึกว่ารางอาหารมันจะไม่ค่อยสะอาด แล้วก็เนี่ยแหละมันจะมีน้ำขังรู้สึกว่าน้ำมันสามารถขังได้ง่ายมากเลยแล้วก็พอเวลาอาหารแบบลงไปอย่างเนี้ยค่ะอาหารมันสามารถเสียได้ง่ายมากเหมือนกันหมูอาจจะไม่ชอบตรงนี้ด้วยก็เลยอาจจะไม่กินเหมือนกัน อ้าวลุงแล้วตอนนี้ลุงได้ทำเลี้ยงสัตว์อย่างอื่นไหมหรือว่าปลูกเกษตรปลูกพืชอะไรแบบอื่นไหมคะพาไปดูหน่อยได้ไหม
ได้ ในฟาร์มเราก็จะมีบ่อน้ำ แล้วก็จะมีเลี้ยงควายครับ
ค่ะ
แล้วก็ มีวัวด้วยครับ อะไรอารมณ์ประมาณนี้ครับมีการปลูกต้นไม้ เพื่อ ไอ้เป็นร่มเงา ให้กับไอ้ภายในฟาร์มด้วยครับแล้วก็มีพวกต้นกล้วยนิดๆหน่อยๆครับ
อืม
เดี๋ยวพี่หมอลองสัมภาษณ์หมูผมดูไหมครับว่าต้องการอะไรหรือเปล่า
ประกาศ
อาหารหมด ขออาหารหน่อยได้ไหมคะ อาหารหมด
ป้า ป้าเอ้ย พาพี่หมอไปดูส่วนต่างๆหน่อย
ลุงคะอันนี้โทรศัพท์ลุงหรือเปล่า อ้าวไม่ใช่โทรศัพท์ลุงเนี่ยคะ
อ๋อ กูรู้แล้วใครขโมยหมูกู
พาคุณหมอมาดูที่บ่อน้ำกัน อันนี้จะเป็นบ่อน้ำเลี้ยงปลานะคุณหมอ แล้วก็สูบน้ำขึ้นมาใช้ภายในฟาร์มด้วย
ในนี้ก็จะมีพวกปลานิลปลาตะเพียนทับทิมอะไรอย่างนี้ปล่อยๆไว้
ค่ะ
ส่วนทางนู้นนะคุณหมอนู้นก็จะเป็นที่เลี้ยงควายของเรา
ตอนนี้ควายหายไปไหนหมดแล้วคะ
ตอนนี้กำลังปล่อยควายเลี้ยงค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ควายมาแล้วไหนๆแม่งทำตั้งนาน
ไปต้อนก่อนทำท่าต้อนนะ ไปไปคุณหมอเราไปดูแปลงหญ้ากันต่ออยู่หน้าฟาร์ม
ได้ค่ะ
ไปไป
คุณหมอ นี่แปลงหญ้าของเรา โอ้
อ๋อ
งามไหมคุณหมอ
สวยมากเลยค่ะช่วงนี้ฝนตกมันก็จะงามๆหน่อย สวยจริงนะคะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ส่วนนี้ เป็น พืชผักสวนครัวภายในฟาร์มนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะถ้าคุณหมอสงสัยตรงไหนก็ถาม ตุ้ย คุณคนดูแลสวนได้ครับ ตุ้ยไม่ได้ตุ้ย
ว่าไงเฮียเต็ก
อ่ะถามตุ้ยได้เลยนะครับเดี๋ยว
ได้ค่ะ
ลุงไปทำอย่างอื่นต่อครับ
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาเฮียเต็กเขาพามาชมสวนนะคะ
อ๋อ มาดูสวนของเฮียเต็กเหรอครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้สวนของเฮียเต็กนะครับ ก็จะมีการปลูกพืชผักสวนครัวครับ อันนี้ก็จะเป็นการเพาะของ ถั่วฝักยาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของแตงกวาครับ อันนี้อะไรไม่รู้ครับ ปลูกไว้ก่อนครับ อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ครับ ถาดว่างๆครับ อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งนะครับ ปลูกไว้ อันนี้เป็นผักชีลาวนะครับ นี่ก็เป็นไม้อันนี้ครับ ฝั่งนี้ครับก็จะมี ใบมะกรูดครับ ครับนี่นะครับ คุณหมอ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะเขือครับมะเขือครับมะเขือพวงครับ อันนี้ ก็จะเป็น ใบแมงลักครับ เป็นใบแมงลัก ของเรานะครับ ปลูกไว้เต็มเลยครับ เอาไว้ทำแกงได้ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นต้น ดอกแครครับ ส่วนอันนี้จะเป็นตะไคร้ครับ แล้วก็มีข่าอยู่ตรงนู้นครับ คุณหมอ แล้วก็ ตรงนี้ครับเป็นส่วนของต้นเลมอนครับ อ๋อ อันนี้เป็นมะละกอครับ อันนี้เป็นชะอมครับ คุณหมอ เหยียบผักผมครับ หมอรู้ไหมครับว่าสวนของเฮียเต็กนะครับ สวนเกษตรผสมผสานของเฮียเต็กครับ เรานะครับไม่ใช้สารเคมีใด ๆ เลย เราใช้เพียงปุ๋ยคอกของมูลสัตว์นะครับ คอกวัวหรือคอกหมูนะครับ เราเอามา ใช้ในพืชสวนหรือพืชไร่ของเราได้ครับ ปลอดสารเคมีด้วยครับ หมอครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสวนกล้วยทางด้านนู้นนะครับ
ได้ค่ะ
ตามผมมาเลยครับ Let's go นี่นะครับคุณหมอ อันนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยของเรานะครับ ปลูกไว้กินนะครับ แล้วคุณหมอมีอะไรจะแนะนำผมไหมครับ ว่าสวนกล้วยมีไว้กินได้แล้วก็จะมีไว้ทำอะไรได้อีกครับ
จริงๆต้นกล้วยนะคะก็เป็นพืชที่แบบว่าใช้ได้ทุกส่วนของมันเลยตั้งแต่ใบยันลำต้นเลยค่ะก็คือ ใบนี่เราก็ ขายได้ลำต้นเราก็เอาไปให้หมูหรือว่าจะเอาแกนกลางไปขายก็ได้นะคะส่วนผลของมันก็ขายได้เหมือนกันเลยกินได้ ค่ะแล้วข้างล่างนี่เป็นมูลวัวจากให้พี่ฟาร์มใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นมูลวัวจากฟาร์มเราเองครับ
อื มก็คือการทำเกษตรแบบใช้ร่วมกันผสมผสานกันเนาะ
ใช่ครับก็เราเน้น
อ๋อ
ปลอดสารพิษครับ
อ๋อดีจังเลยค่ะ แบบนี้ก็ดีนะคะเนี่ยลดค่าใช้จ่ายตั้งเยอะเนี่ย ลดต้นทุนค่าอาหารได้ด้วยค่ะ
ค่ะแถมแบบนี้ก็สามารถลดการเกิดโอกาสที่จะนำพาโรคเข้ามาในฟาร์มอีกได้ด้วยนะคะ
ใช่
ใช่ครับ อุ้ยคุณหมอป้ามาพอดีเลย ป้าพาหมอไปดูฟาร์มวัวหน่อยเร็ว
ค่ะงั้นก็บ๊ายบายนะคะ
ครับขอบคุณครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอนี่ก็เป็นฟาร์มวัวของป้านะ แต่ว่าป้าไม่ค่อยรู้เรื่องวัวหรอก ลองไปถามหลานป้าอยู่นู่นนะ ได้ค่ะ ไปไปหลาน หลานมานี่หน่อย
ครับหมอ
ฝากคุณหมอหน่อยคอมเมนต์ส่งเสริม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ค่ะ
หมอครับพอดีว่าช่วงนี้ฟาร์มผมมันแถวเนี้ยมันโรคระบาดเยอะครับผมไม่ค่อยจะรู้เรื่องการทำวัคซีนเท่าไหร่ครับพวกป้ากับลุงเขาก็แก่แล้วครับไม่ค่อยรู้เรื่องหมอพอจะแนะนำอะไรหน่อยได้ไหมครับ
ตอนนี้นะคะที่มันจะมีเป็นโรคระบาดใช่ไหมหมอรู้สึกว่าจะเป็นพวกโรค lumpy skin ในของวัวนะจะมี lumpy skin จะมีพวกโรคแอนแทรกจะมีพวก คอบวมแล้วก็ปากเท้าเปื่อยค่ะ
อืม เอ่อ
จริงๆจริงๆหมออยากจะให้แนะนำเลยนะพวกแอนแทรกกับพวกคอบวมอะแนะนำทำตั้งแต่แบบ2 เดือนขึ้นไปอะค่ะแล้วก็ทุกๆ6 เดือนอะไรนี้เนาะ แล้วก็จะมีเป็นที่สำคัญก็จะมีเป็นปากเท้าเปื่อยกับ lumpy skin ก็อยากจะให้ทำเริ่มทำตั้งแต่6 เดือนขึ้นไปเหมือนกัน
แล้วทีนี้พวกอาหารเนี่ยครับหมอช่วงนี้วัวผมมันไม่ค่อยกินอาหารกันเลยครับฟางก็ไม่ค่อยจะกินหญ้าสดก็กินบ้างไม่กินบ้างผมว่าผมควรทำไงดีครับ
ลองเสริมอาหารพวก เสริมอาหารอย่างอื่นไหมคะแล้วก็เสริมพวกวิตามินนะคะ ลองฉีดพวก AD3E อะไรกระตุ้นให้น้องแบบจะทำให้เจริญเติบโตขึ้นได้อะอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืมครับผมอ่ะมันปลูกหญ้าอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าต้นทุนค่าอาหารฟาร์มผมอ่ะมันยังสูงอยู่เลยหมอคิดว่าผมควรจะลดอะไรหรือปลูกอะไรเพิ่มไหมครับ
จริงๆหมอว่าการให้ฟางนะคะแล้วก็การปลูกหญ้าตอนนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วอะค่ะแต่ว่า หมอที่หมอเห็นนะหมอคิดว่าอยากจะพาให้เราพาน้องอะค่ะไปปล่อยทุ่งแบบปล่อยกินหญ้าตามทุ่งหน่อยก็จะดีเพื่อที่สุขภาพน้องจะได้ดีขึ้นแบบไม่ทำให้น้องเครียดอะไรพวกเนี้ยค่ะถ้าบางทีความเครียดอะค่ะมันอาจจะส่งผลให้น้ำหนักตัวของน้องลดลงแล้วก็มีผลต่อสุขภาพได้อะค่ะ
อ๋อขอบคุณครับถ้างั้นเดี๋ยว ไปหาลุงกับป้าก็เลยก็ได้ครับเขาน่าจะรอกันอยู่
ค่ะไปกันเถอะ
อันนี้เป็นหญ้าหมักที่ทางฟาร์มหมักเองเหรอคะ
อ๋อใช่ครับเราหมักกับ EM ครับประมาณ21วันก็สามารถใช้ได้เลย
อ๋อ
เป็นการลดต้นทุนครับ
อันนี้ใช้หญ้าเลยค่ะ เนเปียหรือว่า
เนเปียครับ
อ๋อเนเปีย
ค่ะพวกเกษตรยั่งยืนนะมันจะเป็นพวกแนวทางการเกษตรที่มุ่งเน้นการผลิตอาหารหรือผลผลิตทางการเกษตรอย่างต่อเนื่องค่ะแต่มันจะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมหรือธรรมชาติแล้วก็จะไม่ใช้ทรัพยากรธรรมชาติจนเกินความจำเป็นนะคะค่ะแล้วก็พวกหลักของการทำการเกษตรยั่งยืนเนี่ยนะคะจะมีเป็นพวกการพึ่งพาตนเองได้การรักษาสิ่งแวดล้อมเหมาะสมกับพื้นที่แล้วก็ชุมชนนะคะนี่ในความรู้สึกว่าฟาร์มของคุณลุงเต็กอะค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นฟาร์มแบบผสมผสานซึ่งอยู่ในหลักของพวกเกษตรยั่งยืนอยู่แล้วแบบนี้ก็ถือว่าดีค่ะแต่แค่อยากจะให้ลุงเต็กอะค่ะช่วยในเรื่องของการจัดการฟาร์มให้ดีกว่านี้รักษาความสะอาดให้ดีกว่านี้เพื่อที่จะไม่ได้เป็นตัวก่อเกิดโรคค่ะ
ขอบคุณครับพี่หมอ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัย
ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูแลฟาร์มกันดีๆนะคะ
ค่ะ
เฮียรู้แล้วนะ ว่าใครขโมยหมูเฮีย
เฮียรู้ได้จั่งใดว่าไผขโมยหมูเฮีย
นี่ไงหลักฐาน
เฮียให้โอกาสผมได้ไหมครับ
เฮียผมขอโอกาสได้ไหม
ตำรวจครับ
ไป
เฮียเต็กครับผมต้องใช้เงินจริงๆครับผมไม่มีเงินเลยครับที่บ้านผมจำเป็นต้องทำจริงๆครับ ผมขอโทษครับเพราะที่บ้านแม่ไม่สบายครับขอโทษด้วยครับเฮียผมจะบวชให้ก็ได้ครับ
เฮียผมขอโอกาสได้บ่ ผมบ่มีเงิน ผมกินเหล้าหลาย ผมติดเหล้าครับ ผมขอโอกาสแหน่เด้อเฮีย
ขอโทษครับ
หนังสั้นเรื่องนี้นะครับ ขอจบบริบูรณ์เพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณครับ
ตำแหน่งเจ็บอ้ายชำนาญตำแหน่งคนน่ารำคาญอ้ายจองตำแหน่งส่วนเกินในชีวิตน้องก็คงเป็นอ้ายคือเก่า เป็นปรมาจารย์ด้านการถือป่าเป็นอัจฉริยะด้านการถือตัว
สวัสดีครับ ผมนายนิติกรคำสมัยรับบทเป็นเฮียเต็กครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธัญพรกระทุ่มศรีค่ะ รับบทเป็นป้าค่ะ
สวัสดีค่ะ อังคณาอยู่ยืดค่ะ รับบทเป็นป้าค่ะ
สวัสดีค่ะปอยดาวพิรอดค่ะรับบทเป็นนักสัตวบาลส่งเสริมค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวชุติมาลือโลกค่ะ รับบทเป็นนักสัตวบาลส่งเสริมค่ะ
สวัสดีครับผมนายพิราศรีชุมสายนาวิทยาครับ รับบทเป็นหลานเฮียครับ
สวัสดีครับ ผมจิรพงศ์สัพเสียงครับ รับบทเป็นโจรขโมยหมูเฮียเต็กครับ
สวัสดีครับ ผมนายเนตินายเว้นแฟนครับ รับบทเป็นโจรขโมยหมูเฮียเต็กครับ
สวัสดีครับ ผมนายกิติพัฒน์ตุลาทองครับ รับบทเป็นผู้กำกับครับ
เอ้ย ตัดที่คนอื่นปะ